10 อันดับประเทศที่มีพื้นที่ป่าไม้มากที่สุดในโลก อันดับ 10 เปรู มีพื้นที่ป่าประมาณ 721,575 ตารางกิโลเมตร คิดเป็นร้อยละ 1.8 ของพื้นที่ป่าไม้ทั่วโลก อันดับ 9 อินเดีย มีพื้นที่ป่าประมาณ 724,264 ตารางกิโลเมตร คิดเป็นร้อยละ 1.8 ของพื้นที่ป่าไม้ทั่วโลก อันดับ 8 อินโดนีเซีย มีพื้นที่ป่า 915,277 ตารางกิโลเมตร คิดเป็นร้อยละ 2.3 ของพื้นที่ป่าไม้ทั่วโลก อันดับ 7 สาธารณรัฐคองโก มีพื้นที่ป่า 1,250,539 ตารางกิโลเมตร คิดเป็นร้อยละ 3.1 ของพื้นที่ป่าไม้ทั่วโลก อันดับ 6 ออสเตรเลีย มีพื้นที่ป่า 1,340,051 ตารางกิโลเมตร คิดเป็นร้อยละ 3.3 ของพื้นที่ป่าไม้ทั่วโลก อันดับ 5 จีน มีพื้นที่ป่า 2,218,578 ตารางกิโลเมตร คิดเป็นร้อยละ 5.5 ของพื้นที่ป่าไม้ทั่วโลก อันดับ 4 สหรัฐอเมริกา มีพื้นที่ป่า 397,950 ตารางกิโลเมตร คิดเป็นร้อยละ 7.7 ของพื้นที่ป่าไม้ทั่วโลก อันดับ 3 แคนาดา มีพื้นที่ป่า 3,468,911 ตารางกิโลเมตร คิดเป็นร้อยละ 8.6 ของพื้นที่ป่าไม้ทั่วโลก อันดับ 2 บราซิล มีพื้นที่ป่า 4,953,914 ตารางกิโลเมตร คิดเป็นร้อยละ 12.3 ของพื้นที่ป่าไม้ทั่วโลก และอันดับ 1 รัสเซีย มีพื้นที่ป่า 8,153,116 ตารางกิโลเมตร คิดเป็นร้อยละ 20.1 ของพื้นที่ป่าไม้